บทที่ 33 พบปะ ได้ยินภรรยาพูดอย่างนั้น เย่เฉินก็มีความสุขมาก ดูเหมือนว่าที่ตนเลือกที่นี้ไว้ในวันครบรอบวันแต่งงาน จะสามารถทำให้ภรรยาพอใจอย่างแน่นอน ทั้งคู่มาถึงสวนดอกไม้กลางอากาศ นั่งตรงตำแหน่งที่จองไว้ ในไม่ช้าตงหลังหลินก็มาถึง สู้หลัน หลังหลิน สองสาวเพื่อนสนิทกอดกัน มีความสุขเกินบรรยาย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จับมือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมาครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเงียบลง ตงหลังหลินพูดว่า สู้หลัน เธอสิ้นเปลืองเกินไปแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเลือกมาทานอาหารที่สวนดอกไม้กลางอากาศ เซี่ยวสู้หลันยิ้มพลางพูดว่า เธอมาทั้งที ฉันก็ต้องขูดเลือดบ้างสิ ตงหลังหลินหัวเราะฮิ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  สมควรแล้วที่เป็นเพื่อนสนิทของฉัน เซี่ยวสู้หลันบอกว่า บอกตามตรงเลยนะ ฉันไม่มีคุณสมบัติพอที่จะสั่งอาหารที่นี้ทานหรอก ฉันขอให้ประธานหวังตงเสวียนของที่หอกรุ๊ปช่วยจองให้นะ นี่เป็นการให้บัตรสมาชิกของเธอมา ตงหลังหลินก็ถอนหายใจ สวนกลางอากาศนี้ ดูเหมือนว่าจะมีข้อกำหนดสูงเป็นพิเศษเลย น่าจะต้องเป็นสมาชิกระดับเพชรใช่ไหม ตงหลังหลินพยักหน้าและบอกว่า บอกตามตรงเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่ ตงหลังหลินยิ้มและพูดว่าขอบคุณเธอมากจริงๆ หลังหลินคนดีของฉัน เมื่อพูดจบเธอก็พูดอีกว่า จริงสิ เมื่อครู่ตอนที่ฉันมาที่นี่ เห็นป้ายประกาศข้างนอกบอกว่าสวนดอกไม้กลางอากาศถูกเหมาจองหลังจากนี้อีก3วันเหรอ ใช่ เซี่ยวสู้หลันบอกว่า แปลกดีนะ แต่ไหนแต่ไรมาสวนดอกไม้กลางอากาศไม่เคยรับเหมาจองมาก่อนเลย ครั้งนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ตงหลังหลินพยักหน้าและพูดตามตรง เมื่อไม่นานมานี้ใน TikTok มีมหาเศรษฐีระดับเทพของเมืองจิ้นหลิงคนหนึ่ง ซื้อสร้อยคอแค่หนึ่งเส้นแต่นำรถโรลส์รอยซ์หลายสิบคันมา พร้อมด้วยชายชุดดำนับสิบ และเงินสดมากกว่า10ล้าน คลิปวิดีโอนั้นพวกคนดูหรือยัง เย่เฉินพยักหน้า ส่วนเซี่ยวสู้หลันพูดว่า ฉันดูแล้ว เอิกกระเริกใหญ่โตมากเลย ตงหลังหลินพูดว่า ทุกคนต่างสงสัยคาดเดากันว่าเป็นใครกันแน่ และเซี่ยวสู้หลันก็พูดว่า เดาว่าอะไรบ้าง ตงหลังหลินยิ้มและพูดว่า ซุบซิบ ทุกคนต่างอยากรู้ว่าคนที่มีอำนาจขนาดนั้นเป็นใคร มีบางคนบอกว่าน่าจะเป็นประธานคนใหม่ของที่หอกรุ๊ป เย่เฉินที่อยู่ข้างๆก็มีสีหน้าตกใจขึ้นมาฉับพลัน แต่แล้วในไม่ช้าก็กลับมาเป็นปกติ ตงหลังหลินพูดต่ออีกว่า วันนี้สวนดอกไม้กลางอากาศของแชงกิล่าก็ถูกคนเหมา ฉันรู้สึกว่าที่เหมาสวนดอกไม้กลางอากาศกับคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน เซี่ยวซู่หลันถอนหายใจอย่างหมดหนทาง ไม่ได้เจอกันนานขนาดนี้ เธอยังขี้นินทาเหมือนเดิมเลยนะ ต้งหลันหลิน ยิ้มและพูดว่า การนินทาเป็นแรงผลักดันให้ผู้หญิงมีชีวิตรอด พูดอย่างนั้นแล้ว ต้งหลังหลินก็พูดอีกว่า อีก3 วันหลังจากนี้ฉันจะมาดูที่นี้ว่า ใครกันมีหน้ามีตาใหญ่โตขนาดนี้สามารถเหมาสวนดอกไม้กลางอากาศได้ เย่เฉินที่อยู่ข้างๆ ได้ยินคำพูดนี้ก็หัวโตมหึมาขึ้นมาทันที เขาแค่อยากเซอร์ไพรส์ภรรยา อยากจัดงานแต่งงานให้เธอทดแทนตอนนั้นที่ไม่ได้จัด แต่เขาไม่ได้อยากให้มีคนสังเกตเห็นในคราวเดียว ทว่าดูเหมือนเขาจะประเมินอิทธิพลของสวนดอกไม้กลางอากาศต่ำไป คาดว่าตอนนี้ในเมืองจิ้นหลิงมีคนจำนวนมากที่คิดแบบเดียวกับตงหลังหลิน ทุกคนล้วนอยากมาดูว่าคนที่เหมาสวนดอกไม้กลางอากาศเป็นใคร เรื่องพวกนี้มันค่อนข้างยากจะจัดการ ตนต้องไปกำชับเฉินจื้อข่ายไว้ล่วงหน้าและเตรียมตัวให้พร้อมไว้ก่อน ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของตนได้ ตอนที่ทานอาหาร ตงหลังหลินพูดกับทั้งคู่ว่า มาเมืองจิ้นหลิงครั้งนี้ ฉันมีนัดกับเพื่อนร่วมคลาสเก่าของพวกเรา มีงานเลี้ยงรุ่น พวกคุณสองคนว่ายังไง เย่เฉินพูดขึ้นมาทันที พวกคุณไปงานเลี้ยงรุ่นกันเลย ผมไม่ได้เข้าร่วมด้วย ทำไมล่ะ ตงหลังหลินพูด ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เพื่อนร่วมคลาสมหาวิทยาลัยทั้ง4 ปี แต่ดีร้ายก็มีความผูกพันเป็นเพื่อนร่วมคลาส1 ปีนะ เมื่อตอนแรก เย่เฉินถูกคุณท่านใหญ่ตระกูลเซี่ยวอุปการะ นายท่านใหญ่เซี่ยวนั้นเพื่อที่จะให้เขารู้จักกับเซี่ยวซู่หลันก่อนล่วงหน้าสักหน่อย จึงส่งเขาไปที่มหาวิทยาลัยหลินจิง เป็นเพื่อนร่วมเรียนปีสุดท้ายกับเซี่ยวซู่หลัน หลังจากจบการศึกษา4 ปีทั้งคู่ก็แต่งงานกันทันที แต่เย่เฉินเป็นเพื่อนกับเหล่าเพื่อนร่วมคลาสเพียงปีเดียว และคนส่วนใหญ่ดูถูกตนตลอด ทุกคนไม่ได้มีมิตรภาพที่ดีนัก ดังนั้นเมื่อได้ยินเรื่องงานเลี้ยงรุ่น เขาจึงไม่สนใจเลยสักนิด เซี่ยวซู่หลันเองก็ไม่อยากไปงานเลี้ยงรุ่น จึงพูดว่าฉันกับเย่เฉินไม่ไป หลังจากจบการศึกษาฉันไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนร่วมคลาสส่วนใหญ่เลย ตงหลังหลินรีบพูด สาเหตุที่จัดงานเลี้ยงรุ่นครั้งนี้ เหตุผลหลักก็เพราะหวังเต้าคุณเพื่อนร่วมคลาสคนนั้นเปิดร้านอาหารจะเปิดในวันพรุ่งนี้ เขาพาทุกคนไปฉลองที่ร้านอาหารของเขาและร่วมทานอาหารด้วยกัน เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วตงหลังหลินก็พูดอีกว่า เธอว่าการที่เขาเริ่มธุรกิจแล้วไม่ไปจะไม่เหมาะเหรอ เพิ่งพูดจบโทรศัพท์มือถือของทั้ง3คนก็ดังขึ้นเป็นข้อความวีแชท จากนั้นตัวอักษรในวีแชทมากมายก็ผุดขึ้นมา ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นดู ที่แท้เป็นหวังเต้าคุน ดึงกลุ่มเพื่อนร่วมคลาสในไม่ช้ากลุ่มก็มีจำนวนมากกว่า 30 คน หวังเต้าคุนพูดในกลุ่มว่า เพื่อนร่วมคลาสเก่าทุกคน ร้านอาหารขนาดเล็กที่ฉันลงทุนจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้เที่ยง ร้านอาหารอยู่ในเมืองจิ้นหลิง ขอเชิญเพื่อนร่วมคลาสจิ้นหลิงให้เกียรติมาร่วมงาน ให้ทุกคนถือซะว่ามางานเลี้ยงรุ่นกัน พอดีเลย ตงหลังหลินหนึ่งในสองของดอกไม้ทองในชั้นเรียนเราก็มาทำงานในเมืองจิ้นหลิง และถึงเวลาเธอก็จะมางานเลี้ยงรุ่นด้วย ว่ากันว่าตอนนี้หลังหลินยังโสด เป็นคนโสดในกลุ่มที่พวกเราสามารถคว้าได้ต้องรีบลงมือแล้ว หลังจากนั้นฝูงชนก็ตอบรับกันเกรียวกราว ว้าว ยินดียินดียินดี โอ้โห พระเจ้า หลังหลินมาเมืองจิ้นหลิงเหรอ ทำไมไม่ได้ยินเรื่องนี้เลย ถึงเวลาต้องไปแน่นอน แล้วดอกไม้ทองของเราอีกคนเสี่ยวสู้หลันล่ะ เธอจะมาไหม ฉันได้ยินมาว่าสู้หลันกับนักศึกษาที่ย้ายมากลางคัน เย่เฉิน อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม ได้ยินว่าเย่เฉินแต่งงานเข้าบ้านตระกูลเสี่ยวด้วย ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ เพราะตั้งแต่จบการศึกษาก็ไม่ได้เห็นพวกเขาทั้งสองเลย ได้ยินว่าภาพการเป็นสามีภรรยาของพวกเขาทั้งคู่ มันเป็นเพียงในนาม ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ เซี่ยวสู้หลันก็เห็นเนื้อหาเหล่านี้จึงพูดกับเย่เฉินว่า คุณอย่าเอามาใส่ใจเลยนะ เย่เฉินยิ้มบาง ไม่เป็นไร สิ่งที่พวกเขาพูดก็เป็นเรื่องจริง ผมชินตั้งนานแล้วล่ะ ตงหลังหลินรีบพูดไปในกลุ่มว่า พวกเธออย่านินทาคนอื่น ตอนนี้ฉันกำลังทานอาหารอยู่กับทั้งคู่ พวกเขารักกันมาก พระเจ้า หลังหลินเหรอ คนขี้ประจบกลุ่มใหญ่รีบกูกันเข้ามา ตอนนี้มีคนในกลุ่มแท็กเย่เฉิน นั่นก็คือผู้ตั้งกลุ่มหวังเต้าคุน เย่เฉิน ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในคลาสเรียนของเราค่อนข้างสั้น แต่ตอนที่เราพี่น้องอยู่ในสถานศึกษา มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน พรุ่งนี้คุณกับภรรยาของคุณต้องมางานนะ เย่เฉินมีความรู้สึกที่ดีต่อหวังเต้าคุน คนคนนี้เป็นคนดีจริง เจอใครก็ใจดีต่อทุกคน และไม่เคยเยาะเย้ยถากถางคนอื่น เป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมคลาสไม่กี่คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดี เห็นเขาพูดอย่างนั้น เย่เฉินจึงตอบกลับไปทันที ได้ ในวันพรุ่งนี้จะไปร่วมงานแน่นอน หวังเต้าคุนรีบตอบบอกทันที งั้นก็เยี่ยม พรุ่งนี้เรามาพบปะกันนะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ